อีก 3 เกมที่เหลือ เปิดโปรแกรม ทีมชาติไทย ศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก ชัยชนะของทีมชาติไทยที่เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะไต้หวัน 2-0 ในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมา สถานการณ์ล่าสุดทีมชาติไทยรั้งอันดับ 3 ของกลุ่มดีด้วยการมี 6 คะแนนเท่ากับเติร์กเมนิสถานและศรีลังกาอีก 2 ทีมร่วมกลุ่มแต่ลูกได้เสียยังเป็นรอง อย่างไรก็ตามการเก็บ 3 แต้มสำคัญในนัดนี้ทำให้ ทัพช้างศึก ยังคงอยู่ในเส้นทางที่จะคว้าตั๋วผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายศึกลูกหนังเอเชียที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยมีเงื่อนไขว่าต้องชนะเกมที่เหลือทั้งหมดอีก โปรแกรมทีมชาติไทยในคัดเอเชียนคัพ 2027 วันที่ 14 ตุลาคม 2568 ไต้หวัน เยือน วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ศรีลังกา เยือน วันที่ 31 มีนาคม 2569 เติร์กเมนิสถาน เย้า สำหรับนัดต่อไปทีมชาติไทยมีโปรแกรมในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกด้วยการบุกไปเยือนพบกับไต้หวันในวันอังคารที่ 14 ตุลาคม 2568 เวลา 17:30 น.